เรตติ้งละครจากศัตรูสู่หัวใจของอั้มมิก สามตอนล่าสุดเห็นแล้วอึ้ง แม่ก็คือแม่จริงๆ เห็นได้จากเรตติ้งจากศัตรูสู่หัวใจของอั้มพัชราภา และมิกซ์ทองระย้า ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถล่มทลายชนิดไร้คู่แข่งเลย โดยเรตติ้งล่าสุดของวันที่ 6 พฤศจิกายน 63 ได้ไปที่ 4.9 วันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน ได้ไป 4.9 และในขณะที่วันอาทิตย์ที่ 8 พุ่งกระฉูดมาที่ 5.6 ค่ะ กินนิ่มอันดับหนึ่งเรตติ้งประจำวัน สมกับเป็นละคร comeback ในรอบ 3 ปี ของแม่อั้มพัชราภาจริงๆ ปรบมือรัวๆจ้า